ณหมู่บ้านอันห่างไกลแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่หลังเขา ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ล้วนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ในวันหนึ่ง ชาวบ้านผู้หนึ่งที่เข้าไปเก็บของป่า ก็พบกับนักพรตชราผู้หนึ่ง เดินโซซัดโซเซอยู่ในป่า
ท่านเป็นใครมาทำอะไรแถวนี้หรือ ฮะ
ชาวบ้านได้พานักบวชชราท่านนั้นมายังหมู่บ้าน จัดหาน้ำท่าให้ และเมื่อสอบถามก็ทราบว่าท่านผู้นี้คือพ่อปู่คำ ทว่าคนในชุมชนนี้ต่างไม่รู้เลยว่าในอดีตเขาได้ทำอะไรเอาไว้ โนเนมให้เสียงภาษาไทย ลัทธิ ความเชื่อในสังคมไทยนั้น มีอยู่มากมาย แต่ก็ใช่ว่าทุกลัทธิ จะมีคำสอนที่ดีหรือถูกต้อง อย่างเช่นเรื่องราวในวันนี้ ลัทธิของพ่อปู่คำ ที่หลอกลวงผู้คน จุดจบของเขาจะเป็นเช่นไร ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดินแดนสนธยา ครั้นพ่อปู่คำเห็นว่าชาวบ้านที่นี่ไม่รู้จักหรือได้ยินชื่อเสียงแย่ๆของตน ก็เห็นว่าเป็นโอกาส จึงได้เปิดสำนักใหม่ณหมู่บ้านแห่งนี้ จากแต่เดิมที่คนในชุมชนนิยมบูชาผีสางอยู่แล้ว ครั้นมีผู้นำทางจิตวิญญาณก็ยิ่งส่งเสริมให้ผู้คนเลื่อมใสศรัทธานักบวชผู้นี้ยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ดีแม้จะหนีความผิดจากที่เก่ามาแล้วทว่าพ่อปู่คำก็หาได้รู้ผิดชอบชั่วดีไม่เมื่อลับหลังสาวก ก็ยังคงเสพสุขในกิเลสตัณหาอยู่ อีกทั้งยังมีลูกน้องบริวารรู้เห็นเช่นเคย แต่หนึ่งในบทเรียนจากอดีตทำให้เขารู้ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้แนบเนียนยิ่งขึ้น
ว่าอย่างไรไอ้เสริม คราวนี้เอ็งพาใครมาหาข้าล่ะเนี่ยฮะ
นี่ไอ้ก๊อฟจะพ่อปู่ ลูกอาเอกนักเลงใหญ่ มันจะมาขอน้ำมันพลายจากพ่อปู่สักหน่อยอ่ะ พอดีมันชอบนางแตน แต่ว่านางแตนมันมีผัวแล้วไง
เฮ้ยนางแตงที่มันท้องอยู่ล่ะนะ โธ่พ่อปู่นี่แล้วก็อย่าโวยผมสิ คนมันจะรักกันน่ะยังไงเขาก็รัก เอาหน้าพ่อปู่นะช่วยลูกทีเถอะครั้งเนี้ย เดี๋ยวคราวนี้ลูกจะให้ทุนไปทำสำนักให้มันยิ่งใหญ่มโหฬารไปเลย
ในเวลาไล่เลี่ยกัน ก็มีหมอผีผู้หนึ่งที่ทุกคนเรียกกันว่าพ่อหมอปอง มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านแห่งนี้เขากำลังตามตัวพ่อปู่คำ หลังจากมีญาติคนสนิทของพ่อหมอปองมาบอกว่าพี่น้องของตนเข้าร่วมลัทธิดังกล่าว ประกอบกับพ่อปู่คำฆ่าผู้ใหญ่บ้านของที่นั่นแล้วหลบหนีไป และโดยบังเอิญที่มาเจอพ่อปู่ที่เขาหมายหัวไว้มาชุบตัวตั้งสำนักที่หมู่บ้านนี้พอดี
พ่อปู่คำใช่ไหม นี่ยังกล้าจะมาหากินด้วยวิธีนี้อีกนะไม่รู้จักหลาบจำหลอกลวงผู้คนแถมยังฆ่าคนตาย เวรกรรมทำอะไรท่านไม่ได้เลยจริงๆสินะ
เฮ้ย เอ็งเป็นใครก่อนเถอะ เข้ามาพูดสามขุมมาทินข้าแล้วมาพูดไปพ่อยแบบนี้
นั่นสิ มาว่าพ่อปู่ของพวกเราได้ยังไง ท่านเป็นคนดีไม่เห็นหรือ ว่ากำลังนำพวกเรานั่งสมาธิกันอยู่เนี่ย
ออกไปเลยไอ้หมอผีบ้าข้าไม่งมไม่งายอะไรกับเองหรอกไปเลย
ถ้าทางจะหลอกคนที่นี่ได้สนิทใจเลยนะ ได้พ่อปู่ข้าจะรอดูว่าท่านจะเล่นตลบตะแลงไปได้อีกสักแค่ไหนกัน
หลังจากที่นายปองประกาศตนว่าเป็นศัตรูกับผู้นำของหมู่บ้านก็เปิดสำนักเล็กๆอยู่ไม่ไกลกัน ในทีแรกก็ไม่มีใครมาเป็นลูกศิษย์นายปองเลย แต่จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาสามารถแก้คุณไสยซึ่งเกิดจากพ่อปู่คำให้ชาวบ้านคนหนึ่งได้ และแม้พ่อหมอปองจะเป็นหมอผีแต่ก็ครั้นเห็นว่าปัญหาใดๆไม่เกี่ยวกับไสยเวท ก็จะให้แก้ไปตามเหตุนั้น อีกทั้งไม่บังคับให้ใครมาถวายทรัพย์สินแก่ตน ก็เริ่มทำให้คนในหมู่บ้านหันมาเลื่อมใสพ่อหมอปอง ทว่าอย่างไรก็ตามพ่อหมอปองก็ยังถูกศิษย์สาวกของพ่อปู่คำ คุกคามอยู่เรื่อยๆ ทั้งจากพวกของนายก๊อฟที่เข้ามาทำลายข้าวของในสำนัก หรือแม้แต่จากคุณไสยของพ่อปู่ก็ตาม
นี่ไอ้ก๊อฟนายเองบอกว่าจะจัดการไอ้ปองให้มันออกไปจากหมู่บ้านข้ายังไงนี่มันยังตั้งสำนักอยู่ตรงข้ามข้าอยู่ต้นโทษนู่น แหมก็ทำไปแล้วนี่ไง แต่มันใจแข็งอย่างกับหินเลยอะแถมมันไม่รู้ไปเทศยังไงถึงได้ใจลูกน้องผมไปตั้งหลายคนสรุปแม่งไปอยู่ฝั่งนั้นกันหมดเลย แต่ว่าก็ว่าเถอะนะไม่ใช่มนต์คุณไสยของพ่อปู่เนี่ยอ่อนด้อยกว่าเขาหรือไงฮึถึงทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้นี่ละปากเสียข้าอุตส่าห์จัดการผัวไอ้แตงไปพ้นพ้นเพื่อเองได้คู่กับมันทั้งให้น้ำมันพรายทั้งเสน่ยาแฝดถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้แดงแล้วก็เองจะต้องจัดการให้หมอผีนั่นออกไปจากที่นี่ภายในสามวันจะเรียกเงินเท่าไหร่ข้ายอมจ่ายหมดตัวเลย
นับวันความลับระหว่างพ่อปู่กับสาวกที่มาขอให้ทำเรื่องยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขก็ยิ่งพอกพูน ครั้นผ่านไปแล้วสามวันพวกของก๊อฟก็ยังทำอะไรพ่อหมอปองไม่ได้นั่นเองพ่อปู่คำจึงเริ่มเคลื่อนไหวด้วยตนเอง โอ้โห สุดยอดเลยพ่อปู่ไม่นึกเลยว่าคุณไสยของพ่อปู่จะมีจริงๆนะเนี่ยเห็นกับตา
นี่เอ็งอยากลองดีกับข้าหรือไงเออเอาเร็วรีบจัดการท้องนางแตงให้มันไวๆเลย คราวนี้แหละไอ้หมอผีนั่นจะได้ไปให้พ้นทางข้าเสียที
เหตุการณ์ตายปริศนาของนางแตนและนายก๊อฟสามีใหม่ของนางกลายเป็นที่เลื่องลือกันในหมู่บ้านและสาวกของพ่อปู่คำทุกคนเชื่อว่าทั้งสองตายเพราะคุณไสยของพ่อหมอปองอย่างแน่นอน จึงเริ่มประณามพ่อหมอผู้นั้น
ออกไปเลยนะ ออกไปจากที่นี่เลยนะไอ้หมอชั่วไป ไปเลยออกไปจากบ้านเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะมาโทษข้าพวกเอ็งถามตัวเองกันหรือยังล่ะว่ามีหลักฐานเพียงพอจะมากล่าวหาข้าหรือเปล่า
ก็คนที่ทำมนต์ดำในหมู่บ้านมันมีกันสักกี่คน พ่อปู่คำน่ะทำเป็นตัวแทนของเทพ ไม่มีวันมายุ่งของต่ำช้าแบบนี้หรอกโว้ย
ถ้าทุกคนไม่แปลกใจที่อยู่นางแตนก็ทิ้งสามีมันไปคบกับลูกนักเลงอย่างนั้นน่ะเหรอไหนจะเรื่องที่นางแตนถูกผ่าท้องเอาเด็กไปอีก เอาถ้าอยากรู้นะก็เชิญค้นสำนักข้าได้ตามสบายเลย
ทว่าถึงสาวกของพ่อปู่คำจะค้นบ้านของอีกฝ่ายก็ไม่พบหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่นิดเดียว ก็รู้สึกขายหน้ากันทั้งบาง พยายามโทษเอานู่นเอานี่ไปเรื่อยแต่จนสุดท้ายไม่ได้ความอะไรก็ต้องยอมถอยกลับไปเอง ส่วนพ่อหมอปองที่เริ่มมองเห็นหนทางเอาผิดนักบวชลวงโลก ก็ขอให้อดีตพรรคพวกของนายกอบช่วยสืบเรื่องการตายของนายกอบและนางแตนจนทราบว่า ในคืนนั้นพ่อปู่คำและนายเสริมผู้เป็นมือขวา ไม่ได้อยู่ที่สำนักและด้วยความช่วยเหลือของพรรคพวกในคืนหนึ่งพ่อหมอปองจึงแอบเข้าไปที่กระท่อมที่พักของพ่อปู่คำ ก่อนจะพบกับไหดองยาเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นมีศีรษะของคนที่ตายก่อนหน้า รวมไปถึงเด็กทารกที่ดองอยู่ในไหด้วย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นคืนสำคัญที่สาวกของพ่อปู่คำ จะมานั่งวิปัสสนาและดื่มน้ำมนต์ซึ่งผสมยาที่พ่อปู่เตรียมไว้ ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป ทันใดนั้นเอง พวกพ่อหมอปองก็เดินเข้ามา
ฮ่าไอ้ปองไอ้คนไร้น้ำยาเอ้ย ยังจะกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
ทุกคนอย่าดื่มน้ำมนต์นั่นเด็ดขาดรู้ไหมว่าพ่อหมอเขามีสูตรเด็ดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาปราบปรามข้าแบบนี้ ของที่ข้าใช้ยาที่ข้าใช้รักษาล้วนเป็นภูมิปัญญาของโบราณเป็นสิ่งที่เทพของข้าบอกมา
ถ้างั้นดูนี้ ทุกคนคงรู้ว่าเด็กดองใช้เป็นยาได้ซะที่ไหน
มึงมีสิทธิ์อะไรมาค้นข้าวของบ้านของกู มึงลบหลู่ดูหมิ่นกูมึงไม่เชื่อก็ช่างแต่ว่ามันกินได้มันใช้รักษาโรคได้
ได้ยินแล้วใช่ไหมว่าพ่อปู่ที่ทุกคนนับถือหลอกลวงเรามาตลอดหาผลประโยชน์เข้าตัวคราวนี้คงไม่ต้องพูดให้เสียเวลาเวลาแล้วรอถูกจับได้เลย
ไม่ไม่พ่อพ่อขอโทษพ่อขอโทษต่อจากนี้พ่อไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอย่าเพิ่งไปสิทุกคนอย่าทิ้งพ่อเลย
ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็หมดศรัทธากับพ่อปู่คำโดยสิ้นเชิง จะมีแต่สาวกเดนตาย ที่ยังคงปกป้องนักพรตลวงโลกอย่างบ้าคลั่งต่อไป และระหว่างที่ถูกคุมตัวรอให้เจ้าหน้าที่มาจัดการ พ่อปู่คำก็เห็นวิญญาณของผู้คนที่ตนได้เข่นฆ่าไป ทั้งลงมือเองหรือใช้ไสยเวทมนต์ดำช่วย
มึงต้องมาอยู่กับกู เฮ้ยไม่ไม่กูไม่อยู่กับพวกมึงหรอกไม่ไม่
และในเช้าวันต่อมาทุกคนจึงได้เห็นว่าชายชราที่แต่เดิมเคยเป็นผู้นำลัทธิ ในตอนนี้กลับสิ้นชีพไปไม่ต่างจากปุถุชนคนธรรมดาแม้ร่างกายจะแห้งเหี่ยวเร็วผิดธรรมชาติพอหมอปองได้แต่เวทนาอยู่ลึกๆกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองเป็นสัจธรรมของโลก กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มนุษย์ทุกคนล้วนเลือกได้ว่าจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วเพื่อให้ตัวเองได้ชีวิตดังที่ต้องการ แต่ไม่ว่าอย่างไรกรรมชั่วที่ช่อฉนหลอกลวงและผิดบาป สักวันหนึ่งกรรม ก็อาจจะกลับมาสนองเราเอง และถึงแม้จะสำนึกผิดได้ณเวลานั้น ก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้ว